พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันนี้ประกอบธุรกิจกำจัดกากขยะอุตสาหกรรมครบวงจร ซึ่งกำลังถูกจับตาหลังรัฐบาลประกาศวาระการกำจัดขยะแห่งชาติ ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน ราคาหุ้นเป้าหมายของเราเช้าวันนี้ขึ้นไปทำไฮที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นราว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ห้า วันทำการก่อนหน้า เรากำลังพูดถึง Better World Green หรือ BWG ที่ตอนนี้ภาครัฐกำลังเข้มงวดกับระบบการกำจัดขยะของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ทำให้ฐานลูกค้าขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กระแสที่นำมาซึ่งแรงเก็งกำไรก็คือวาระกำจัดขยะแห่งชาติ เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีการหารือถึงแนวทางการควบคุมการเคลื่อนย้ายขยะมูลฝอย โดยต้องการให้ฝังกลบในแต่ละพื้นที่รวมถึงสนับสนุนภาคเอกชนทำโรงไฟฟ้าพลังงานขยะผ่านพรบร่วมทุน และเช้าวันนี้ยังมีข่าวกองทุนจากกาตาร์สนใจร่วมลงทุนกับ BWG ในการทำโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ยิ่งช่วยกระพือแรงเก็งกำไรสำหรับหุ้นตัวนี้ ผู้ที่ได้ประโยชน์โดยตรงหนีไม่พ้นเอกชนรายใหญ่ ซึ่ง BWG เองก็มีโครงการสร้างโรงไฟฟ้าจากขยะอุตสาหกรรม เก้าจุดสี่ เมกะวัตต์ ที่เตรียมจะขายไฟในกลางปีหน้า ด้านผลการดำเนินงานที่ผ่านมากำไรถือว่าดีขึ้นทุกปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีกำไรสุทธิราว สองร้อยสาม ล้านบาท โตขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และเฉพาะไตรมาสแรกปีนี้ BWG มีกำไรสุทธิไปแล้วกว่า หกสิบเอ็ด ล้านบาท แน่นอนว่าการก้าวกระโดดของผลประกอบการจะเริ่มเห็นได้ชัดเมื่อมีการรับรู้กำไรจากโรงไฟฟ้าพลังงานขยะแล้ว ขณะที่ราคาหุ้นบนกระดานวันนี้เพิ่งจะเริ่มพยายามหนีให้พ้นจากอาการซึมตัวเท่านั้น สืบจากนักวิเคราะห์บล ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล ฟันธงราคาหุ้นตัวนี้จะน่าซื้อก็ต่อเมื่อสามารถทะลุ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ไปได้แล้วเท่านั้น เพื่อทดสอบแนวต้านต่อไปที่ สองบาทสิบ สตางค์